สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 382 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร วันนี้เราก็มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลย เปิดเหตุการณ์มาที่แท่นบูชาหยกเขียวนะครับ หลังจากที่การต่อสู้ของยูชางหลงและจางหยวนชานได้จบลง ผลปรากฏว่ายูชางหลงของเราก็เอาชนะมาได้อย่างยากลำบาก ในเวลานี้แท่นบูชาหยกเขียวที่เคยเป็นที่ที่เงียบสงบมาโดยตลอด แต่มันกลับนะครับได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แผ่นหินบนแท่นบูชานะครับ พังทลายจนดูยับเยิน ถ้าหากการต่อสู้ไม่ได้เกิดขึ้นเหนือแท่นบูชาไปมากกว่านี้ บางทีแท่นบูชาหยกเขียวอาจถูกทำลายไปแล้วด้วยก็ได้ เหล่าสาวกของสำนักอเวจีนะครับที่เห็นการต่อสู้ได้แต่สงบสติของตัวเองลง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างที่ยูชางหลงกับสัตว์ประหลาดตรงๆ แต่เสียงที่พวกเขาได้ยินจากระยะไกลนะครับ ทุกคนรู้ดีว่ามันต้องเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านและน่ากลัวอย่างแน่นอน และแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ในที่สุดเสียงทุกอย่างก็เงียบลง สาวกของสำนักอเวจีต่างก็กระโดด ลงจากแท่นบูชาหยกเขียว บนแท่นบูชาเต็มไปด้วยความเสียหายนะครับ ที่มาจากลูกหลงในการต่อสู้ มันมีรูพุนอยู่บนพื้นที่ ตามที่ต่างๆนะครับ จนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม้ว่ายูฉางหลงและคู่ต่อสู้จะบินไปไกลแล้วก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นพื้นที่แห่งนี้นะครับ ยังได้รับความเสียหายมากอยู่ดี เหล่าสาวกนะครับที่ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ ในเวลานี้นั้นนะครับ นอกเหนือจากพื้นดินขนาดใหญ่และ นอกเหนือจากพื้นดินขนาดใหญ่แล้วนะครับ ป่าไม้หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในรัศมีโดยรอบทุกอย่างนั้นได้ถูกบดขยี้และถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง ในสถานที่ต่อสู้ไม่มีแม้แต่ร่างของผู้พ่ายแพ้พืชพันธุ์ทั้งหมดที่อยู่แถวนี้นะครับล้วนแล้วแต่เฮาเยาเฉา เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน ทุกคนมองไปที่รอบตัวด้วยความหวาดกลัว ที่นี่มีสัตว์ประหลาดมากกว่าหนึ่งตัวสินะข้าเห็นคนคนนั้นเหวี่ยงคนที่ถูกมัดด้วยเชือกชายที่ถูกมัดด้วยเชือกดูราวกับศพที่แห้งเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้ มีใครบางคนได้พูดขึ้น เฮ้อ ดูเหมือนว่าจะเป็นวิชาเชิดหุ่นด้วย เวทมนต์คาถาสินะ นี่เป็นลางไม่ดีสำหรับท่านยูชางหลงจริงๆ ข้านะกลัวซะเหลือเกิน ไม่มีทาง พลังวรยุทธ์ของท่านยูชางหลงนะลึกล้ำ ข้าไม่คิดว่าเขาจะพ่ายแพ้ง่ายๆหรอกนะ เฮ้อ ในโลกใบนี้นะเหนือฟ้ายังมีฟ้านะเว้ย ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ท่านเจ้าสำนักเคยพูดเอาไว้พลังของคนเพียงคนเดียวมักจะด้อยไปกว่าพลังของ คนหมู่มาก เมื่อทุกคนนะครับนึกถึงร่างอวตารสีดำและพลังหนวดสีม่วงบนแท่นบูชาหยกเขียวเหล่าสาวกสำนักอเวจีก็ได้แต่สั่นกลัวเหล่าสาวกทุกคนนะครับที่กำลังยุ่งอยู่กับการสนทนานั้นได้สังเกตเห็นพลังสีม่วงที่อยู่บนท้องฟ้าไกลๆพลังที่ว่าประกอบไปด้วยควันสีม่วงที่มีรูปร่างคล้ายสุนัขจิ้งจอกมันเป็นรูปร่างที่ดูเหมือนกับไปวูสัตคีนั่นเองเมื่อเห็นแบบนั้นทุกคนก็ได้แต่ถอยหลังกลับด้วยความตกใจพลังสีม่วงที่ก่อตัวขึ้นนะครับได้ส่งเสียงอย่างนุ่มลึกออกมาอยู่ฉางหลงเจ้าจะต้องตาย หลังจากนั้นนะครับพลังเวทมนต์คาถาก็หายไปพร้อมกับพลังควันสีม่วง พวกเราควรจะทำยังไงดีพวกเขาที่อยู่ที่นี่นะครับควรจะอยู่ต่อหรือรีบหนีกันดีพวกเราควรที่จะรายงานเรื่องนี้ให้ท่านเจ้าสำนักทราบก่อนใช่ดี ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 2,000 แต้มลู่โจที่กำลังคุ้นคิดบางอย่างนะครับแต่เมื่อการแจ้งเตือนนั้นแจ้งเตือนมาเขาถึงกับขมวดคิ้วจากประสบการณ์ที่ตัวเขามีการฆ่าเป้าหมายที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว5กีบจะทำให้ได้รับแต้มบุญ 1,000 แต้มและการสังหาร ผู้ที่มีเป้าหมาย การสังหารเป้าหมายผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว6ถึง8กีบจะได้รับแต้มบุญ 1,500 แต้มแล้วทำไมจู่ๆถึงได้แต้มบุญมาถึง 2,000 แต้มบุญกันนี่มันอย่าบอกนะว่าเป็นผู้ที่มีพลังทัดเทียมกับคนที่อยู่ในระดับ9กีบอย่างนั้นเหรอลู่โจค่อยๆลุกขึ้นนะครับก่อนที่จะนึกถึงยู่ฉางหลงในตอนนี้ยู่เฉิงไห่กับซือวูหยายังไม่ถูกจับตัวกลับมามันเร็วเกินไปที่จะตามพวกเขาทั้งคู่กลับมาที่จีนถิงซาน ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าสาวกที่มีอยู่ก็ไม่อาจจะทำงานนี้ได้คนเดียวที่จะสังหารยอดฝีมือระดับสูงที่อยู่ในขั้น ดอกบัว8กีบขั้นสูงสุดหรือแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นคงจะมีแต่ยู่ฉางหลงเป็นแน่ใบหน้าของลู่โจนะครับยังคงหน้านิ้วคิ้วขมวดใช้ความคิดมากกว่าเดิมหรือว่าจะเป็นผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบกัน จากนั้นนะครับลู่โจก็ได้แต่ส่ายหัวก่อนที่จะเลิกใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่ายูฉางหลงจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฆ่าเป้าหมายที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองและทรงพลังแบบนั้นได้ยิ่งไปกว่านั้นยูฉางหลงนะครับจะ ไปหาผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบจากไหนกันก็จริงอย่างที่ลู่โจบอกนะครับ ดูเหมือนว่าพลังของจางหยวนฉานจะ เหนือกว่าคนที่อยู่ในพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบไปเสียอีกนะครับถ้าอิงจากระบบการสังหารคนที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบมันได้ 1,500 แต้มจางหยวนฉานนะครับที่โดนสังหารไปก็ได้มาถึง 2,000 แต้มคงจะอยู่ระหว่างดอกบัว8กีบกับดอกบัว9กีบละมั้งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบมันคงจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้แน่ยังไงยู่ฉางหลงที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบก็คงจะไม่สามารถเอาชนะได้ พระเอกที่ยังคงใช้ความคิดนะครับ เป็นไปได้ไหมที่มีคนที่คิดแบบเดียวกับฉันกัน มีใครบางคนคิดที่จะเอาดอกบัวทองคำออก หรือก็คือการตัดดอกบัวทองคำเพื่อที่จะฝึกฝนจนตัวเองมีพลังร่างอวตารดอกบัวเก้ากีบด้วยอย่างนั้นเหรอ ลู่โจได้นึกถึงสมมุติฐานนะครับ และคำพูดของเจียงอาเฉียนเกี่ยวกับประสบการณ์ระหว่างการพูดคุยในก่อนหน้านี้กับเล่งลั่วและฟานลี่เทียน ตัวเขารู้ดีว่าตัวเขาไม่ใช่คนเดียวในโลกแน่ ที่พยายามจะฝึกฝนไปให้ถึงขั้น9ไม่ว่าจะเป็นหยุนเทียนลั่วหยวนดูหรือแม้แต่เราราชวงศ์เอง ทุกๆคนต่างก็พยายามหาทางฝึกฝนตัวเองไปให้ได้ไกลยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นอกเหนือจากดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ ใช่แล้วครับยังมีดินแดนอื่นอีก นั่นก็คือดินแดนรั่วหลาน ดินแดนรั่วหลี่ แล้วก็ดินแดนฉีกง และดินแดนอื่นอีกในโลกนะครับ มีผู้ฝึกยุทธอีกมากมาย ดินแดนต้าหยานนะครับ หรือก็คือดินแดนหยานที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่แค่ทวีปหรือว่าดินแดนเดียวในโลกนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีใครคิดจะเอาชนะและก้ามผ่านขีดจำกัดที่ยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นลู่โจก็ได้ส่งเสียงออกมา มีใครอยู่ไหม แต่แล้วสาวกคนหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้น ท่านปรมาจารย์ เรียกเจียงอาเฉียนมาให้ข้าค่ะ เมื่อไม่นานนะครับ เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการตายของเจียงอาเฉียนได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งยุทธภพเป็นธรรมดาที่ จะมีคนจากพระราชสำนักหลายคนไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไป เจียงอาเฉียนนั้นนับว่าเป็นชายผู้มีเครือข่ายข้อมูลอันกว้างขวาง ลู่โจคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เจียงอาเฉียนจะต้องทำงานตอบแทนกับการที่เขานั้นมาพึ่งพาอาศัยจินถิงซานอยู่ที่นี่ตัดสลับเหตุการณ์มานะครับ บนยอดเขาสูงกว่า100 ไมล์ทางตอนเหนือของแท่นบูชาหยกเขียว ดวงอาทิตย์ได้ส่องผ่านหมู่เมฆสีเทามาก่อนที่จะทอแสงลงบนผืนป่า ศิษย์พี่รอง ท่านอยู่ที่นี่เองสินะ เย่เทียนซินได้ทักทายยู่ชางหลงนะครับ ด้วยความเคารพในขณะที่ยืนอยู่ด้านหลังตัวเขา ไม่จำเป็นจะต้องพูดทักทายแบบนั้นหรอกน้องหก ยู่ชางหลงนะครับ ถือดาบยืนยาวเอาไว้ในมือตัวเขาไม่ได้หันกลับ ยู่ชางหลงได้มองไปที่ดวงอาทิตย์ที่กำลังตกแทนน่าแปลกที่ดวงอาทิตย์วันนี้ดูสวยงามและน่าหลงใหลยิ่งกว่าวันไหน ท้ายที่สุดแล้ว ดินแดนต้ายานนะครับ หรือก็คือดินแดนยานอันยิ่งใหญ่ก็ไม่เคยขาดภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นนี้ ศิษย์พี่รอง ถ้าท่านสบายดีไหม เย่เทียนซินนะครับ พยายามสังเกตเห็นอาการของยู่ช้างหลง เพราะว่าดูเหมือนยู่ช้างหลงของเรานะครับ จะมีบางอย่างแปลกไป แสงอาทิตย์ได้ตกกระทบเข้ากับร่างของยู่ช้างหลง ตัวเขาไม่ได้ขยับแม้แต่นิดเดียวข้าไม่เป็นไร เส้นทางแห่งดาบของท่านช่างเป็นเส้นทางที่ไกลสุดขอบฟ้าจริงๆศิษย์พี่รอง เย่เทียนซินนะครับ ที่ได้ต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับยู่ช้างหลงมาได้พูดยกย่องเขา เมื่อยู่ช้างหลงนึกไปถึงภาพก่อนหน้านี้ตัวเขาก็ได้ส่ายหัว ไม่มีความหมายอะไรที่จะพูดถึงเรื่องนั้นหรอกนะศิษย์น้อง ข้าได้ยินมาว่าท่านได้กลับไปที่จินจิงซานแล้วศิษย์พี่รอง ข้าสงสัยจริงๆว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม เย่เทียนซินไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับข่าวๆในโลกยุทธภพนะครับ นางได้แต่ฝึกฝนตัวเองมาโดยตลอดก่อนหน้านี้ บางทีนางก็เลือกที่จะออกไปทำธุระเป็นครั้งคราว ครั้งแรกที่เย่เทียนซินได้ยินข่าวนางไม่คิดจะเชื่อเลย ยูฉางหลงยิ้มออกมาจางๆ ใช่ เอ๋แล้วเรื่องรายชื่อล่ะ มันเป็นความจริงอย่างนั้นสินะ เย่เทียนซินได้ถามต่ออย่างประหลาดใจ การจ้องมองของยูฉางหลงนะครับทำให้เย่เทียนซินรู้สึกกังวลนับตั้งแต่ที่นางออกจากจินจิงซานมา และกลายเป็นเจ้าแห่งวังจันทราหรือก็คือตำหนักเหยียนเย่ทุกคนก็เริ่มเคารพนับถือนางมากขึ้น นางได้มีรายชื่ออยู่ในบัญชีดำลำดับที่6นอกจากนี้นางยังได้รับฉายาว่านักฆ่าหน้าหยกที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับทุกคนที่ได้ยิน ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ นางไม่เคยรู้สึกกังวลเท่านี้มาก่อน ใช่ รายชื่อเป็นของจริง ยูฉางหลงพยักหน้าอีกครั้ง เย่เทียนซินรู้สึกหวาดกลัว รายชื่อที่ยูฉางหลงมีนั้นเต็มไปด้วยยอดฝีมือ พวกเขาทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่น่านับถือ แต่ทุกคนกลับตายด้วยฝีมือของศิษย์พี่รองของนางเอง และเพราะแบบนั้นยูฉางหลงจะต้องแข็งแกร่งแค่ไหนถึงฆ่าพวกเขาได้ ยูฉางหลงได้ยิ้มให้กับเย่เทียนซินอย่างอ่อนโยนก่อนจะพูดต่อ ศิษย์น้องหก ท่านอาจารย์ไม่ให้อภัยเจ้าอย่างนั้นเหรอ เมื่อได้ยินแบบนั้นเย่เทียนซินก็ตกตะลึงจนพูดไม่ออก สีหน้าของนางดูไม่เป็นธรรมชาติ นางไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้ยังไงดี ยูฉางหลงไม่ได้ตั้งใจที่จะบังคับฝืนใจให้นางตอบ ถ้าหากเจ้าไม่อยากที่จะตอบ เจ้าก็ไม่ต้องตอบหรอกนะ ท้ายสุดแล้วเย่เทียนซินก็ตอบกลับมา ข้ากลัวว่าข้าจะไม่สามารถที่จะกลับไปจินจิงซานได้อีกต่อไป ยูฉางหลงได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับมา เจ้าน่ะยังมีชีวิตที่ยืนยาวรออยู่ แค่เป็นตัวของเจ้าต่อไปก็แค่นั้น ท่านพูดถูกแล้วล่ะศิษย์พี่รอง เย่เทียนซินพยักหน้า หลังจากนี้เจ้าวางแผนจะทำอะไรกัน ยูฉางหลงถาม เย่เทียนซินนะครับไม่ได้ตอบในทันทีนางได้เดินไปที่ยอดเขาก่อนจะทอดสายตาลงไปที่ป่านางได้ถอนหายใจก่อนจะตอบกลับมา ข้าเองก็ไม่รู้ ข้าก็เหมือนกับแมลงที่ไร้ที่อยู่ จู่ๆเย่เทียนซินก็เหมือนไม่อยากจะพูดต่อ ยูฉางหลงได้ฟังแบบนั้นก็พูดขึ้น ถ้าหากตอนนี้เจ้าไม่มีเป้าหมายอะไร งั้นเป้าหมายของเจ้าก็คือ การหาเป้าหมายใหม่ยังไงล่ะ เย่เทียนซินตกตะลึงนะครับ ความคิดของนางซับซ้อนไม่ได้เรียบง่ายเหมือนกับความคิดของยูฉางหลง ไม่ว่ายังไงชีวิตก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ยิ่งรู้สึกกังวลมากเท่าไหร่คนคนนั้นก็ยิ่งไม่กล้าที่จะทำอะไรมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไม่ใช่ ว่านางจะไม่มีเป้าหมายนะครับ นางไม่ได้ตั้งใจพอที่จะทำตามเป้าหมายมากกว่า หลังจากที่ท่านกลับไปยังจินถิงซาน หลังจากนี้ท่านจะกลับไปที่จินถิงซานอย่างนั้นเหรอ ไม่ ยูฉางหลงส่ายหัว หลังจากนี้ข้าจะจัดการคนในรายชื่อทั้งหมดที่ข้าได้รับมาและจากนั้นข้าจะมุ่งสู่ดินแดนทางเหนือ ท่านจะไปไหนกัน ภูเขาน้ำกร่อย ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนนี้ตอนที่ 382 ก็จะเป็นหนึ่งตอนสั้นๆนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือภูเขาน้ำกร่อย มันจะมีความลับอะไรสำคัญที่ทำให้ลู่โจต้องส่งยูฉางหลงไปที่นั่นกันแน่ นี่แค่ภารกิจแรกนะครับที่สังหารคนในรายชื่อ ตอนแรกเหมือนจะชิวๆนะครับ แต่พอเจอกับจางหยวนฉานเข้าเนี่ยเรียนซะ ยูฉางหลงของเราก็เกือบที่จะแย่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าที่ภูเขาน้ำกร่อยนะครับยูฉางหลงของเราพระเอกตัวน้อยจะต้องพบอะไรที่มีอยู่ที่นั่นอีกบ้าง ก็เดี๋ยวมาหาคำตอบได้ในตอนหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ